สวัสดีค่ะ ดารากอสซิบกลับมาแล้วค่ะ พี่เวียร์อวดโฉมหน้าลูกชายทั้งสอง เบลล่าชอบใจจนต้องเมนแซว เปิดตัวต้อนรับสมาชิกใหม่ของบ้านสำหรับพระเอกมาดเข้มอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศหวานใจของนางเอกสาวสวยอย่างเบลล่าราณี โดยสุนัขน้องใหม่ตัวนี้มีนามสุดเก๋ว่าเจ้าดำรง และมีตัวสุดที่รักก่อนหน้านี้อย่างพี่เว ซึ่งดำรงและพี่เวก็เป็นพี่น้องกันแท้ๆ และล่าสุดช่วงกักตัวอยู่บ้านหนุ่มเวียร์ก็ไม่เหงาเพราะมีลูกชายทั้งสองตัวเป็นเพื่อนเล่น พร้อมกับเผยภาพน่ารักน่ารักให้แฟนๆ ได้ชมกันพร้อมระบุข้อความว่า Hi I am ดำรง and my bro Way หรือเรียกผมว่าอาดำรงก็ได้นะครับ เพราะพี่ผมที่ดูคูลๆคนนั้นพี่เวเขาอาจจะกลายเป็นพ่อคนแล้วครับ ฮ่าฮ่าฮ่าในขณะที่หวานใจสาวสวยอย่างสาวเบลล่าก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แซวว่าดำรงยิ้มหวานจัง ด้านหนุ่มเวียร์ก็รีบตอบกลับสาวเบลล่าทันทีเลยค่ะว่างงเหมือนกันคุณ นึกว่าบีเกิลยิ้มไม่เป็นดูพี่เวสินิ่งสุดๆไปเลย และนอกจากสาวเบลล่าที่เข้ามาคอมเมนต์แซวก็ยังมีแฟนคลับต่างก็เข้ามาแซวเหมือนกันค่ะ หน้าตาเอาเรื่องอยู่นะ อ้าวเวจะมีเมียแล้วเหรอข่าวดี ไปว่ายน้ำมาเหรอดำรงยิ้มแป้นเลย ยังไงก็ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากอินเตอร์เทนที่นี่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากดารากอสซิบกันนะคะ ขอบคุณค่ะ